สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายออนไลน์ของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานี วันนี้จะมาทำความเข้าใจกับทุกท่านในหัวข้อความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ และพระราชบัญญัติ ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งในหัวข้อบรรยายนี้จะแบ่งการบรรยายออกเป็นตอน ตามฐานความผิดของแต่ละมาตรา จากคำที่ว่า โลกไร้พรมแดนด้วยการขับเคลื่อนของอินเทอร์เน็ต ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส ข้อดีก็คือทำให้โลกเล็กลง การติดต่อสื่อสารและการส่งต่อข้อมูลทำได้ง่าย การทำธุรกรรมต่างๆก็สะดวกขึ้น เพียงแค่มีอุปกรณ์ในการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ หรือแท็บเล็ต และก็มีอินเทอร์เน็ต เมื่อมีข้อดีก็ย่อมมีข้อเสีย ในเมื่อข้อมูลสำคัญต่างๆของเราเนี่ยอยู่ในอินเทอร์เน็ต การที่จะถูกแฮ็กข้อมูลหรือขโมยข้อมูลของพวกมิจฉาชีพก็อาจจะเกิดขึ้นได้ และอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายด้วย ต่อให้มีการระมัดระวังหรือมีวิธีป้องกันที่ดีเพียงใดก็ตาม จึงจำเป็นต้องมีกฎหมายออกมาเพื่อที่จะป้องปรามมิให้มีการกระทำความผิด และหากมีผู้ใด กระทำการฝ่าฝืนก็จะต้องรับโทษตามกฎหมาย ซึ่งในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะกระทำความผิดไปโดยที่เราไม่รู้ตัว ด้วยความที่เราไม่รู้กฎหมาย จึงเป็นที่มาของหัวข้อในการบรรยายครั้งนี้ เพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักรู้ในความผิด และเห็นว่าสิ่งใดควรทำไม่ควรทำหรือทำไม่ได้ และสิ่งใดที่ผู้ไม่ประสงค์ดีอาจจะนำมาทำร้ายเรา ก็จะได้ เพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้ เกิดปัญหาขึ้นในภาย วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับความผิดฐานแรกตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิด เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ นั่นก็คือความผิดฐาน เข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยมิชอบ ตามมาตราห้าซึ่งกฎหมายได้บัญญัติเอาไว้ว่า ผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบ ซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะ และมาตรการนั้นมิได้มีไว้สำหรับตน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นการห้ามโดยกฎหมาย มิให้ไปเข้าระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยที่ไม่มีสิทธิ์ คำว่าคอมพิวเตอร์หมายถึงอะไร คำว่าคอมพิวเตอร์ตามพรบคอมพิวเตอร์ทั้งสองฉบับไม่ได้บัญญัตินิยามไว้นะครับว่ามีขอบเขตใด จึงหมายความรวมถึงคอมพิวเตอร์ทุก ชนิดที่มีอยู่ทุกประเภทที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่มีประสิทธิภาพสูง ที่นำมาใช้ในการแก้ปัญหาระดับวิทยาศาสตร์หรือวิศวกรรมศาสตร์ที่เรียกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ หรือจะเป็นเมนเฟรมคอมพิวเตอร์ที่ใช้กันอยู่ในองค์กรขนาดใหญ่ หรืออาจจะเป็นคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะหรือพกพา รวมถึง คอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่ถูกบรรจุไว้ในอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือจนถึงคอมพิวเตอร์ที่ชนิดที่ฝังอยู่ในอุปกรณ์หรือเครื่องเล่นชนิดต่างๆก็ล้วนอยู่ในความหมายที่จะได้รับการคุ้มครอง ตามกฎหมายทั้งสิ้นนะครับ คำว่าระบบคอมพิวเตอร์หมายถึงอะไร ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยหมายถึง ชุดอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมการทำงานเข้าด้วยกัน โดยการกำหนดชุดคำสั่งหรือแนวทางในการปฏิบัติงาน ให้อุปกรณ์ทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลโดยอัตโนมัติเช่นระบบฐานข้อมูลของลูกค้าระบบฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ระบบฐานข้อมูลผู้ป่วยหรือระบบฐานข้อมูลหมายจับ อะไรอย่างนี้เป็นต้น ส่วนการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยหมายถึง การเข้าไปใช้งานคอมพิวเตอร์อาจจะเป็นการใช้งานโดยตรงโดยการ เปิดเครื่องเข้ามาใช้งานหรืออาจจะใช้งานผ่านระบบเครือข่ายพวกอินเทอร์เน็ตโดยไม่จำเป็นต้องไปนั่งอยู่หน้าคอม คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ การเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ เพียงแค่เข้าไปในระบบ ก็จะเป็นความผิดตามมาตรานี้นะ เพราะถ้าหากเจาะเข้าไปในฐานข้อมูลก็จะเป็นความผิดอีกมาตราหนึ่งซึ่งมีกำหนดโทษที่สูงกว่า คำว่าการเข้าถึงโดยไม่ชอบก็หมายถึงการเข้าถึงโดยที่ไม่มีสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ตามกฎหมายหรือไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของระบบให้เข้าไปใช้งานได้ ก็จะเป็นการเข้าถึงโดยไม่ชอบ สุดท้ายคำว่าระบบคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะ หมายความว่าระบบคอมพิวเตอร์นั้นเนี่ยจะต้องเป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่เจ้าของระบบได้กำหนดให้มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดให้มีการลงทะเบียนหรือกำหนดให้ใช้ username หรือ password หรือมาตรการใดๆก็ตามก่อนเข้าใช้งาน คือการเข้าใช้งานจะต้องได้รับอนุญาตหรืออนุมัติจากเจ้าของระบบเสียก่อน ดังนั้น ผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งที่จะลงทะเบียนหรือไม่มีสิทธิ์ ไม่ไม่ได้รับรหัสจากเจ้าของระบบอย่างนี้ถ้าหากว่า เข้าใช้งานหรือเข้าถึงระบบก็จะมีความผิดตามกฎหมายได้นะครับ ข้อสังเกตนะครับว่าความผิดตามมาตรานี้กฎหมายไม่ได้บัญญัติไว้นะครับ ว่าเจ้าของระบบจะต้องได้รับความเสียหาย เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เขาไม่ได้รับความเสียหายนะครับ ก็ยังเป็นความผิดอยู่นะครับ ก็ให้พึงระมัดระวังนะครับ อย่าไป login หรือใช้ password ของผู้อื่นในการเข้าระบบคอมพิวเตอร์หรือเข้าไปใช้งาน โดยที่ว่าเราไม่มีสิทธิ์เข้าไปใช้ หรือเขาหรือเจ้าของระบบเขาไม่ได้อนุญาตให้เราเข้าไป ก็จะมีความผิดนะครับ ฐานเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยไม่ชอบก็จะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ในขณะที่เจ้าของระบบเองก็ต้องรู้จักระมัดระวังป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา เช่น ในการตั้ง password ก็จะต้องตั้ง password ที่คาดเดาได้ยาก แล้วก็จะต้องไม่ใช้ password เดียวกันในทุกๆที่ที่ต้องใช้ password อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นความผิดตามมาตรานี้เนี่ย ถึงแม้ว่า ท่านยังไม่ทราบข้อมูลเลย เมื่อเข้าไปในระบบนะครับ แค่เข้าไปส่องก็มีความผิดแล้วนะครับ หรือ หรือกระทั่งท่านอาจจะไปรู้รหัสมาจากเจ้าหน้าที่ ที่เขาอาจจะมาบอกเราในฐานะเป็นส่วนตัว แต่บังเอิญว่าระบบนั้นเนี่ยเขาจำกัดว่าเฉพาะเจ้าหน้าที่ขององค์กรเท่านั้นที่จะใช้ระบบได้ แล้วท่านใช้รหัสนั้นไปเข้าระบบ อย่างนี้ ท่านก็มีความผิดเช่นเดียวกัน นะครับ เอาละครับสำหรับในวันนี้ก็คงขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้คราวหน้าเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับความผิดในฐานอื่นๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ